โอ้ตัวนี้ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวดูเขาสังเกตดูเขา ทางมันโค้งนะคะ เพราะว่าเขาตัดถนน อ้อมเขานะคะ วันนี้เราออกสายเนาะ We come out late. Really long line to get into the gate. Good morning. Good morning. Good morning, Bob.
Good morning.
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะ ของการอยู่ Yellowstone National Park นะคะทุกคน วันนี้เราจะขึ้นไปเที่ยวกันทางเหนือนะคะชื่อว่า MAMMOTH Hot Spring นะคะ จุดที่เราจะไปวันนี้เนาะ จุดจุดแรกนะคะ แล้วก็จุดอื่นที่เราเจอถ้าเราจะแวะเราก็จะแวะตามทางไปนะคะ ถ้ามีจุดไหนที่น่าสนใจเนาะวันนี้ออกมาสายกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าตื่นสายเนาะเหนื่อยมากเพราะทุกวันนี้เอ่อสองวันที่ผ่านมานี่ออกกันเช้าทุกวันเลยไม่ไม่เจอรถติดตอนทางเข้าประตูนะคะ แต่ตอนนี้เรา รอคิวยาวเพื่อที่จะเข้าเอ่อประตู เข้าไปในอุทยานเนาะก็ไม่เป็นไรก็ พรุ่งนี้เราก็จะออกมากันแต่เช้าเหมือนทุกวันเนาะแต่มีวันเนี้ยที่สายไม่เป็นไรก็คือมันเหนื่อยเนาะทุกคนก็เลยแบบว่า <laughs> วันนี้ขอสายหน่อยนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคิวยาวเลยวันนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอ่อเดี๋ยวก็จะถึง คิวของพวกเราละแป๊บเดียวค่ะ นี่เราจะเสียตังค์ตรงนี้ก่อนแต่สำหรับขวัญไม่ได้เสียตังค์เพราะว่า บ๊อบมีบัตรสำหรับ senior
Free.
ฟรี <laughs> Good morning.
Good morning.
Welcome to Yellowstone.
Thank you.
<laughs>
There you go. Have fun.
Let's go ไปกันจ้าทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในอุทยานแล้วนะคะทุกคนก็ เอ่อพอเข้ามารถมันก็ไม่ติดแล้วนะคะ ทุกคนก็ต่างขับ ไปตามทางที่ใครอยากจะไปเที่ยวเนาะมันก็มีหลายจุดให้เราแวะเที่ยวนะคะ ใครจะขึ้นเหนือลง โซนใต้โซนฝั่งตะวันออกตะวันตกก็ไปได้ตามสบายเลยนะคะ เพราะว่าในอุทยานที่มันกว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับขวัญเขาวันนี้จะขึ้นเหนือกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานเราลงไปเที่ยวตรง โซนทางใต้มาแล้วนะคะ แม่น้ำที่เราเห็นอยู่ฝั่งขวามือนี่นะคะ มันก็จะเราก็จะขับเลาะตามเส้นทางไปเลยนะคะ เพราะว่าแม่น้ำกับถนนมันอยู่ขนานกันอย่างนี้นะคะ บางทีเราก็จะเห็นสัตว์ออกมากินน้ำบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเวลาเราขับรถผ่านเนาะ ตรงนี้สวยมากทุกคน ภูเขาในอุทยานนะคะ ส่วนมากนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นสน เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ นี่เราเจอเจอสัตว์ สามตัวนะคะ เรียกว่า elk E L K สามตัวตัวใหญ่มาก ตรงข้างทางเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนจะพยายามซูมให้ใกล้ๆกว่านี้นะ ตัวใหญ่มากทุกคน อันนี้มันจะเป็น อยู่ในตระกูลของกวางนะคะ แต่ว่าจะจะตัวใหญ่กว่ากวางปกติเนาะ So you think where they want to go then? Cross to the road? Go to other side? นี่ๆมาทางนี้ละมาทางนี้ละ
Hmm. I don't know how an elk thinks.
Just stay, just stay here. ในเวลาเราขับรถผ่านก็ เห็นสัตว์เราก็สามารถจอดดูได้นะคะ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวดูเขาสังเกตดูเขา ว้าว จังหวะดีมากทุกคน เราอยู่ฝั่งขวาด้วยเนาะ รถเราอยู่ฝั่งขวาแล้วเราก็จอดชิดข้างทางแล้วก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แบบเห็นชัดเจนเนาะ ก็ขวัญไม่ได้ใช้กล้องพิเศษอะไรเลยนะคะ ใช้แค่ iPhone เนาะ ไม่ได้ใช้กล้องตัวใหญ่ แต่ก็เห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ โชคดีจ้าวันนี้ นี่นะคะบริเวณสองข้างทางที่เป็นลานกว้างๆนี่นะคะ เวลาเราขับรถไปเนาะ เอ่อ ก็สังเกตดูให้ดีๆนะคะ สองข้างทาง เราก็จะสามารถเห็นสัตว์ Can you slow down a little bit? เห็นไหมรถเขาก็แต่ละ เอ่อ คนเขาก็ขับทัวร์กันทั้งวันนะคะทุกคน ก็ขับเลาะกันไปพอเห็นสัตว์ตรงข้างทางเราก็จะจอดดูแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะข้างทางเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ ทุกคนวิวตรงนี้สวยมาก
Turn left onto U S eighty-nine North.
จุดนี้ก็สวยนะคะ ทุกคนมันจะเห็นภูเขาตรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ เราสามารถมายืนตรงเนินตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปดูภูเขานะคะ สวยมากตรงนี้เป็นลานแบบกว้างๆเลยเนาะ นี่เห็นไหมด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ ภูเขาทางนู้นนะคะ สวยมากๆจ้าตรงนี้ตอนนี้เราก็มาถึง Mammoth Hot Spring แล้วนะคะ เหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะนี่จะเป็นโรงแรมนะคะที่ Mammoth Hot Spring นะคะทุกคน ตึกน่ารักมากๆ ตึกที่นี่นะคะจะสวยแบบว่าน่ารักน่ารักนะเนาะฝั่งด้านหลังโรงแรมนะคะ จะเป็นตึกยาวไปทางโน้นเลยเนาะ เพิ่งเคยเห็นนะโรงแรมที่เป็นเป็นตึกแบบนี้เนาะ สวยนะคะ นู่นก็จะเป็น อ่า ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอาหารหรือเปล่า เดี๋ยวขวัญจะเดินไปดูนะคะ อ๋อ มันเป็น เอ่อ visiting center ทางนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป สอบถาม information Bob visiting center is over there you see วันนี้เราจะ hiking กันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปดูหินข้างบนนะ
Super smart person.
ร้อนมากๆ ร้อนไหมบ๊อบ ร้อนมากๆ Can you say ร้อนมากๆ
Ron Mock Mock.
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อจุดใหม่นะคะ ออกจากจุดนี้นะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะเนาะ คนเดินเข้าเดินออกเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามีอีกหลายจุดที่ต้องไปต้องไปเที่ยวนะคะ อันนี้เขาก็จะทำทางให้เราเดินขึ้นมาเพื่อที่จะดูหินบนเขานะคะทุกคน เป็นหินเหมือนคล้ายๆหิน หินปูนสีขาวอะคนตรงนี้นะเราขึ้นมาแล้วเราสามารถเห็นวิวแบบว่าเป็นมุมกว้างเลยนะคะ สามารถเห็นบนภูเขาแล้วก็บางทีนะ ถ้าเอากล้องส่องมานะก็อาจจะเห็นสัตว์ ยืนอยู่บนภูเขานะคะ ทุกคนตรงนี้ Let's go Bob ที่ MAMMOTH เนี่ยนะคะ ทุกคนมันจะแห้งเนาะมันไม่เหมือนตรงโซนที่ขวัญไปเที่ยววันก่อน เอ่อที่เขาที่เราเดินดูน้ำพุร้อนตามจุดนะ แต่ตรงนี้มันจะแห้งไปหมดเลยนะคะ สังเกตเห็นบนภูเขาสูงก็ไม่มีต้นไม้ไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาเดินดูพวกหินพวกอะไรเป็นส่วนใหญ่นะคะ เอาจริงๆขวัญว่าถ้าเราพักอยู่ที่นี่นะแล้วก็ออกมาแต่เช้านะขวัญว่าจะสวยมากถ้ามาเดินข้างบนแล้วก็ดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า หรือไม่ก็ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินน่ะคราวหน้าถ้าถ้าจะ plan มาอีกทีเราเราต้อง plan มานอนที่นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูจุดข้างบนนี้นะคะ มันจะมีเป็นแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคน
Head north on U S
เราจะออกจาก
eighty-nine South toward Mammoth Woman Hut Trail.
แมมมอสแล้วนะคะ ก็เสร็จจากคลิปทัวร์รอบนี้นะคะ ที่ MAMMOTH ร้อนมากๆทุกคน
You're back online.
ร้อน แบบว่า
You are on the fastest route. You should reach your destination.
ร้อนแตกร้อนแตนอ่ะ เออถ้าใครจะมาทัวร์ที่ MAMMOTH นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาทัวร์บนเอ่อตรงที่ตรงที่ hot spring เนี่ยนะคะ ที่เดินขึ้นมาตามขั้นบันไดเนี่ย เตรียมน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าใครขี้ร้อนนะ ใส่เสื้อคลุมแขนยาวเสื้อคลุมแขนมาด้วยขวัญนะ ใส่เสื้อแขนยาวคลุมแขนขึ้นมา เพราะว่ามันร้อนจัดเนาะไม่ไหวเนาะ ก็น้ำเราก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ เผลอๆอาจจะเป็นลมนะถ้าน้ำเราไม่พอนะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว แล้วก็ขวัญก็จะขอปิดคลิปนี้เลยนะ คะ
Continue for one and a half miles.
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่จุดใหม่ เพราะว่าเราจะขับรถทัวร์ที่จุดใหม่เพื่อที่จะทัวร์ดูสัตว์ดูอะไรเผื่อจะเจอตามข้างทางเราก็จะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า